จะเป็นยังไงเมื่อแก๊งกระรอกไม่มีของกิน จึงวางแผนที่จะไปปล้นร้านถั่ว สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง The Nut Job ภารกิจหม่ำถั่วป่วนเมือง และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ยังมีคนดูที่ไม่ได้กดติดตามช่องเราถึง 97%ยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามและกดไลค์และที่สำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมที่ไปรับชมสปอยกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่สวนสาธารณะใจกลางเมืองแห่งหนึ่ง ได้มีกระรอกตัวหนึ่งโผล่มา เขาเนี่ยเป็นพระเอกของเรื่องนี้ มีชื่อว่าเซอรี่ และขณะนั้นเซอรี่กำลังหิวอยู่ด้วย และได้สังเกตมองไปรอบๆ ก่อนที่จะเห็นร้านขายถั่วใกล้ๆ เขาจึงได้เรียกคู่หูของเขาที่มีชื่อว่าบัดดี้ เป็นหนูที่เป็นใบ้ครับ ไม่สามารถพูดได้นั่นเอง ซึ่งการหากินในแต่ละครั้งเซอรี่กับบัดดี้ก็มักจะเป็นคู่หูกันเสมอ และในครั้งนี้ก็เช่นกันครับ และตัดภาพมาที่ต้นโอ๊กขนาดใหญ่ใจกลางสวนสาธารณะ ในตอนนั้นเหล่าสัตว์ต่างๆ ก็ต่างเอาอาหารมาเก็บไว้ในต้นโอ๊ก มันคือการตุนอาหารก่อนช่วงฤดูหนาวก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะจำศีลกัน ซึ่งมีหัวหน้ากลุ่มเป็นแรคคูนครับ จะขอเรียกว่าแรคคูนนี่แหละนะ ซึ่งแรคคูนก็มีผู้ช่วยเป็นตุ่น ก็ได้ถามกับตุ่นว่าอาหารเป็นยังไงบ้าง ตุ่นในตอนนั้นที่กำลังนับอาหารอยู่ก็ได้บอกว่าอาหารน่ะขาดแคลนทำให้เหล่าสัตว์ในนั้นแตกตื่นกันไปหมด แรคคูนบอกให้ทุกตัวใจเย็นก่อน ก่อนที่นกสีแดงมือขวาของเขาจะเข้ามาหา และบอกถึงรถถั่วที่ขายอยู่ใกล้ๆครับ แรคคูนที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยคิดว่าเราอาจจะไปปล้นรถถั่ว มันจะทำให้อาหารที่มีไว้ตุนหน้าหนาวเนี่ยเยอะขึ้น เลยวานให้กระรอกสองตัวที่อยู่ในกลุ่มมีชื่อว่าแอนดี้และเกรสัน ให้ไปปล้นรถถั่วนั้นมาครับ และก่อนที่ทั้งคู่จะไปแรคคูนก็ได้บอกกับสัตว์ทุกตัว ว่าให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ระวังไอ้เจ้านั่นด้วยล่ะ ไอ้เจ้านั่นที่พูดถึงก็คือเซอรี่นั่นแหละครับ เป็นที่รู้กันในสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในสวนนี้ เซอรี่นั้นเป็นตัวป่วน ไม่เคยมาช่วยตุนอาหาร มิหนำซ้ำยังไม่เข้าร่วม และชอบมาก่อกวนสร้างความวุ่นวายอีกด้วยครับ เซอรี่ในตอนนั้นก็กำลังซุ่มดูร้านขายถั่ว ซึ่งท่าทางของคนขายเนี่ยก็มีท่าทีที่แปลก พอเขาได้เจอกับพนักงานส่งเงิน เนื่องจากว่าร้านขายถั่วของเขาตั้งใกล้ๆกับธนาคารใหญ่เลยครับ มิหนำซ้ำพอพนักงานไปเนี่ยเขายังพยักหน้าให้กับคนข้างๆอีกด้วย แน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยมีแผนอะไรบางอย่าง แต่เซอรี่ในตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจหรอกครับ เขาสนใจเพียงแค่ถั่วที่ชายคนนั้นขาย ซึ่งในขณะนั้นระหว่างที่พวกเขาทั้งสองเนี่ยกำลังซุ่มดูกันอยู่ จู่ๆก็มีหนูน้อยเนตรนารีคนหนึ่งเนี่ยจะมาซื้อถั่วครับ แต่พี่กล้ามที่เป็นคนขายเนี่ยก็บอกว่าร้านปิดแล้ว และไม่ยอมขายให้เด็กคนนั้น แต่เด็กคนนั้นก็ตื้อไม่เลิก พี่แกก็เลยยัดถั่วใส่ปากซะเลย เด็กได้เดินจากไปและไม่นานนักก็เดินกลับมาพร้อมกับตำรวจครับ เซอรี่และบัดดี้เลยจะใช้จังหวะนั้นในการปล้นถั่วมานั่นเอง แต่ในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังวางแผนกันอยู่ ก็ได้เห็นแอดดี้และเกรสันเนี่ยกำลังมา และคิดว่าต้องมาปล้นถั่วเหมือนกันแน่ๆ แอนดี้และเกรสันในตอนนั้นเนี่ยก็วางแผนที่จะปล้นถั่วครับ แต่ดูเหมือนว่าเกรสันเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าทีมเท่าไหร่นะ พี่แกเนี่ยติดแอคไปหน่อยทำเป็นดมกลิ่นหาเซอรี่ แต่แอนดี้ในตอนนั้นก็สังเกตเห็นบัดดี้ ที่กำลังหย่อนตัวลงมาเพื่อที่จะมาเอาถั่วครับแอนดี้เธอเลยไปคุยกับเซอรี่ดีๆอยากให้เซอรี่เนี่ยแบ่งถั่วให้พวกเราด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่าเซอรี่เนี่ยจะไม่ยอมแบ่งให้ครับแอนเธอก็ไม่เข้าใจเลยนะเพราะเซอรี่เนี่ยทั้งฉลาดและกล้าหาญแต่ไม่เคยมาเข้าร่วมกลุ่มและไม่เคยจะแบ่งอาหารให้พวกเราเลยแถมแอนยังบอกกับเซอรี่อีกว่าเลิกคิดถึงแต่ตัวเองและคิดถึงส่วนรวมได้แล้วเซอรี่ก็เลยตอบกลับว่าที่ฉันคิดถึงกับตัวเองเนี่ยเพราะว่าฉันจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเธอก็ควรคิดแบบนั้นนะก่อนที่เขาเนี่ยจะหย่อนตัวลงไปครับเซอรี่ได้ถั่วมาถุงใหญ่แต่ก็เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเพราะมีซูด็อกเนี่ยอยู่ด้านหลังเขาแล้วพี่แกเนี่ยเลยรีบเข้าไปหลบครับซูด็อกเนี่ยก็พยายามจะกัดแกแล้วเอาออกมาเซอรี่ก็เลยใช้สายอะไรบางอย่างเพื่อป้องกันแต่ว่าสายดังกล่าวเนี่ยมันกลับเป็นสายแก๊สและพอสายมีรูเนี่ยทำให้แก๊สรั่วทำให้รถขายถั่วเนี่ยค่อยๆวิ่งไปนั่นเองครับเซอรี่ในตอนนั้นก็อยู่บนรถและพยายามจะเก็บรวบรวมถั่วให้ได้มากที่สุดแอนดี้ในตอนนั้นเธอก็ได้ขึ้นมาและได้เอาถังที่มีเชือกผูกกับรถเนี่ยเกี่ยวกำแพงข้างๆทำให้รถเนี่ยเลี้ยวเข้าไปทางสวนนั่นเองครับและในท้ายที่สุดรถขายถั่วก็คว่ำและได้หยุดลงแอนเธอก็บอกให้เกรสันเนี่ยรีบรวบรวมถั่วให้ได้เยอะที่สุดแต่ไม่ทันไรเซอรี่ก็มาขวางและบอกว่าถั่วเนี่ยเป็นของฉันแอนดี้เธอก็พยายามจะเจราจานะครับแต่เซอรี่เขาแกว่งไม้ที่ติดไฟไปทั่วจนไปโดนแก๊สที่รั่วออกมาทำให้รถเนี่ยพุ่งเป็นจรวดเลยครับในตอนนั้นทุกคนพยายามจะหยุดมันต่างจากเซอรี่ที่เขาเนี่ยเก็บถั่วและชิ่งหนีไปก่อนครับรถขายถั่วในตอนนั้นก็หยุดไม่อยู่แล้วและได้พุ่งมาด้วยความเร็วเรื่อยๆมีหนำซ้ำด้านหน้าที่จะพุ่งไปเนี่ยมันดันเป็นต้นโอ๊กที่เก็บเสบียงของพวกเขาไว้ด้วยในตอนนั้นแรคคูนเนี่ยก็ประกาศให้กับสัตว์ทุกตัวว่าอาหารของพวกเราเนี่ยคงไม่พอในช่วงฤดูหนาวในขณะที่เขากำลังปราศรัยอยู่นั้นก็ไม่ทันรู้ตัวเลยว่ารถถั่วติดระเบิดเนี่ยกำลังวิ่งมาหาเขาแต่ก็ยังโชคดีที่สัตว์ทุกตัวเนี่ยรู้ตัวและรีบวิ่งหนีออกมาก่อนแต่ก็เป็นอย่างที่คาดครับรถถั่วดังกล่าวได้ชนกับต้นไม้เต็มๆในทีแรกเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่สักพักนึงมันก็ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์เลยนะทำให้ต้นโอ๊กที่เป็นที่เก็บเสบียงในตอนนี้ไหม้ไปหมดเลยมันทำให้แรคคูนโกรธมากๆและถามว่าเป็นฝีมือของใครก่อนที่พี่บึกทั้ง3เนี่ยจะลากตัวเซอรี่มาหาครับเซอรี่ที่เห็นต้นไม้ไหม้เนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะครับเขากลับเยาะเย้ยบอกว่าพวกนายเนี่ยไม่รอดช่วงฤดูหนาวหรอกซึ่งนี่มันก็หลายครั้งแล้วที่เซอรี่เนี่ยทำผิดและการทำผิดทุกครั้งเนี่ยก็ต้องขึ้นศาลแต่ในครั้งนี้แรคคูนบอกว่ามันเกินเยียวยาแล้วรวมถึงสัตว์ทุกตัวก็เห็นเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับพวกเขาเลยเสนอกันว่าจะเนรเทศเซอรี่ให้ออกจากสวนสาธารณะแห่งนี้ถึงแม้ว่าแอนจะไม่เห็นด้วยเท่าไหร่เพราะมันก็ไม่ค่อยยุติธรรมแต่เสียงส่วนมากบอกเป็นแบบนั้นก็ต้องทำแบบนั้นเลยครับและพอเซอรี่รู้แบบนั้นเขาเนี่ยก็ไม่พอใจนิดหน่อยแต่ในท้ายที่สุดเขาเนี่ยก็ได้ออกจากสวนไปในตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าบัดดี้ก็จะไปด้วยครับแต่เซอรี่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะอยู่ที่สวนสาธารณะนี้น่ะมันปลอดภัยและบอกกับบัดดี้ว่าเขาขอไปคนเดียวพอ และทันทีที่เซอรี่ออกไปจากบริเวณสวนเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นครับก็เกิดเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดทั้งรถและลาผู้คนต่างๆมันทำให้เขาเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขเลยและในคืนนั้นเองแหละครับขณะที่เซอรี่เนี่ยกำลังหวาดระแวงกับสิ่งรอบข้างก็เผลอดันไปตีหน้าบัดดี้ที่แอบย่องเข้ามาหาครับเซอรี่ได้บอกให้บัดดี้เนี่ยกลับไปที่สวนถึงแม้ว่าใจลึกๆเขาแล้วเนี่ยอยากจะให้บัดดี้มาด้วยก็ตามและทั้งคู่ก็ได้แยกกันระหว่างที่เซอรี่กำลังเดินไปตามทางของเขาก็ไปเจอกับหนูขี้เรื้อนจึงได้รีบหนีมาที่ดาดฟ้าครับเพราะว่าหนูพวกนั้นเนี่ยพยายามจะทำร้ายเขาอะนะแต่ทว่าในท้ายที่สุดเซอรี่ก็จนมุมและก็เป็นบัดดี้ที่มาช่วยเขาไว้ครับและแทนที่เซอรี่จะหนีไปเขากลับปล่อยนกและพาบัดดี้ออกมาจากตรงนั้นด้วยและหลังจากที่พวกเขาเนี่ยหนีพ้นมาได้เซอรี่ก็คิดว่าพวกเขาทั้งสองเนี่ยต้องตายแน่ๆครับเพราะในหน้าหนาวนี้พวกเขาจะไม่มีอาหารกินเลยแต่ก็ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างเพราะด้านหน้าพวกเขาคือร้านขายถั่วขนาดใหญ่เลยแหละครับเซอรี่กับบัดดี้ที่ได้เห็นเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยแหละครับที่พวกเขาทั้งสองเนี่ยจะไม่อดตายแล้วและพวกเขาก็ได้วางแผนหาวิธีเข้าไปในร้านนั้นแต่ถ้าว่าแต่ละแผนเนี่ยมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ก็ดันไปเห็นถังขยะเซอรี่เลยจะเปิดมันครับแต่ในขณะเดียวกันเองนั้นบัดดี้ก็ได้ไปเห็นว่ามีคนเนี่ยกำลังจะเข้าร้านเขาก็เลยถือโอกาสแอบเข้ามาด้วยเลยครับซึ่งคนที่เข้าร้านมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้านายของคนขายถั่วก่อนหน้าแถมเขาเนี่ยยังเพิ่งออกคุกมาด้วยดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะมีงานใหญ่ในเร็วๆนี้ทางฝั่งบัดดี้ก็ได้เปิดประตูจากด้านในให้กับเซอรี่ได้เข้ามาและก็ได้พบกับอภิมหากับดักหนูเลยแหละครับที่ถ้าเกิดพวกเขาทั้งสองโดนเข้าไปเนี่ยเดี้ยงแน่ๆซึ่งเจ้านายคนขายถั่วเนี่ยก็ได้แนะนำพนักงานคนใหม่มีชื่อว่านักเกิลดูเหมือนว่าจะเป็นนักฆ่าครับเขาจะมาร่วมมือในแผนปล้นครั้งนี้ซึ่งลูกกระจอกอีก2คนเนี่ยมีชื่อว่าฟิงเกอร์และลักกี้ครับหัวหน้าได้ชมพวกเขาว่าพวกเขาเนี่ยเลือกทำเลได้ดีจริงๆก็คือมันอยู่ตรงข้ามธนาคารเลยนะและพวกเขาก็มาวางแผนกันและในขณะเดียวกันนั้นเองเซอรี่และบัดดี้เนี่ยก็แอบจิกชีสเพื่อที่จะมากินครับแต่เซอรี่ก็ดันเผลอทำพลาดหางของเขาเนี่ยไปติดกับดักเต็มๆแต่ก็โชคดีที่บัดดี้เนี่ยอุดปากไว้ได้ทันนะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะอุดไม่อยู่เซอรี่เนี่ยได้ตะโกนออกมาจนได้ทำให้หมาที่มีชื่อว่าพรีเซตเนี่ยเห่าครับฟิงเกอร์ก็เลยเป่านกหวีดหมาทำให้หมาเนี่ยหยุดร้องแต่ประเด็นก็คือนักเกิลเนี่ยเขากลับได้ยินมันด้วยครับและตัดภาพมาทางฝั่งของสัตว์ในสวนดูเหมือนว่าเขาจะส่งแอนดี้และเกรสันเนี่ยไปออกหาอาหารอีกแล้วซึ่งพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็เดินออกมาได้ไม่ทันไรก็เจอกับหนูขี้เรื้อนก่อนหน้าแล้วครับมันก็เลยต้องเสียเหงื่อกันหน่อยมันทำให้เกรสันที่จัดการกับหนูเนี่ยพลาดกับแอนดี้และก่อนจะพลาดกันนั้นเกรสันก็ได้บอกกับแอนว่าหาอาหารมาให้ได้นะและโยนกระเป๋ามาครับและพอรุ่งเช้าตัดภาพมาที่ร้านถั่วครับเซอรี่และบัดดี้เนี่ยก็นอนอืดเนื่องจากว่ากินชีสกันเยอะมากๆและในขณะเดียวกันเองก็มีผู้หญิงมาหา CEO เธอมีชื่อว่าลาน่าลืมบอกไปเลยนะครับว่า CEO หรือว่าเจ้าของแผนการปล้นเนี่ยมีชื่อว่าจอห์นนี่ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นจู่ๆพรีเซนที่เป็นหมาเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างและได้ดมกลิ่นตามรอยมาและก็ได้พบกับเซอรี่ที่เขาเนี่ยนั่งกินถั่วอย่างสบายใจ พรีเชียสก็เลยเห่าไปครับมาทำให้ฟิงเกอร์เนี่ยเป่านกหวีดอีกครั้ง และดูเหมือนว่าเซอรี่เนี่ยจะชอบใจมากๆด้วยนะ และไม่ทันไรนักโก้ที่ได้ยินเสียงนกหวีดสุนัขเนี่ยก็เอานกหวีดปาออกไปนอกร้านเลยครับพรีเชียสได้เข้าไปกัดหุ่นที่มีเซอรี่อยู่ในนั้น และบัตได้เข้าไปในตัวของจอนนี่ทำให้ทุกอย่างในตอนนี้เนี่ยมันปั่นป่วนไปหมด แต่ทว่าในท้ายที่สุดเซอรี่และบัตเนี่ยก็ได้หนีออกมาจนได้เซอรี่ได้บอกกับบัตว่าถ้าเรามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเราจะรีบขนถั่วออกมาให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งเซอรี่เขาก็มีแผนจะไปเก็บนกหวีดสุนัขมาครับ เขาได้หามันอยู่สักพักก่อนที่จะเจอว่ามันอยู่ในกล่อง และเผลอทำหลุดมือทำให้มันเนี่ยไปตกอยู่ในมือของแอนดี้จนได้ พวกเขาทั้งสองเนี่ยพอเจอกันก็เถียงกันเลยครับ แอนดี้ได้ถามกับเซอรี่ว่านายเจออาหารหรือเปล่า เซอรี่ได้โกหกว่าเขาไม่เจอ และพยายามแย่งนกหวีดมาจากแอนครับ แอนที่สงสัยเลยถามว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่เซอรี่ก็บ่ายเบี่ยง แอนที่เห็นแบบนั้น เลยจะปล่อยนกหวีดลงท่อน้ำเซอรี่ก็บอกให้แอนใจเย็น ก่อนที่เขาจะเห็นว่าประตูร้านถั่วเนี่ยมันถูกเปิดทิ้งไว้ เขากับบัตเนี่ยเลยรีบวิ่งเข้าไป และบอกกับแอนว่าเก็บสิ่งของนั้นไว้ก่อนนะ มันทำให้แอนเนี่ยงงเลยแหละครับ ทางฝั่งเซอรี่และบัตเนี่ยก็ได้เข้ามาที่ห้องใต้ดิน และก็ได้พบกับอภิมหาถั่ว เรียกได้ว่าเป็นธนาคารถั่วเลยก็ได้ เรียกได้ว่าเซอรี่ดีใจจนเป็นบ้าไปเลยแหละครับ แต่ในขณะนั้นฟิงเกอร์เนี่ยก็ได้เดินเข้ามา บัตเนี่ยเลยเอาเซอรี่ไปหลบก่อน และตบหน้าดึงสติเซอรี่ไปหนึ่งที เซอรี่บอกขอบคุณที่ดึงสติฉันนะ และเริ่มวางแผนที่จะเอาถั่วออกไป เซอรี่บอกว่าเราเนี่ยจะขุดอุโมงค์และขนถั่วออกไปให้หมด รับรองว่าอิ่มไปตลอดหน้าหนาวแน่นอน และหลังจากที่ฟิงเกอร์และลักกี้เนี่ยออกไปจากห้องใต้ดิน พรีเซสเนี่ยก็เดินสวนเข้ามา และก็ได้พบกับเซอรี่และบัตที่กำลังขนถั่วกันอยู่ พวกเขาทั้งสองเนี่ยเลยหนีมาทางที่เลื่อน แต่ตัวของเซอรี่ติดบัตพยายามจะเข้าไปช่วย แต่แอนเธอก็มาขวางไว้ แอนได้ถามกับเซอรี่ว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ และก็ดูเหมือนว่าแอนจะรู้ว่าข้างในที่เซอรี่ไปเนี่ยต้องมีอาหารแน่นอน เธอเลยขู่ว่าเซอรี่จะเอามาแบ่งใช่ไหม ไม่งั้นเธอจะไม่ช่วย เซอรี่ด้วยความจนมุมเนี่ยเขาเลยรับปากไปครับว่าเขาเนี่ยจะเอาอาหารมาแบ่งให้ และขอให้แอนเนี่ยส่งนกหวีดมาให้เขา พอหลังจากที่เซอรี่ได้นกหวีดแล้วเนี่ยก็เอามาขู่กับพรีเซส พรีเซสในตอนนั้นเธอก็กลัวมากๆครับ เธอเป็นสุดด็อกตัวเมียนะ พรีเซสก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะสาเหตุที่เธอต้องทำแบบนี้เนี่ยเธอทำตามหน้าที่ และได้ชวนเซอรี่เนี่ยให้ไปเป็นเพื่อนกัน ทางฝั่งแอนดี้เนี่ยเธอก็อึ้งมากๆ กับอาหารที่สามารถเลี้ยงทุกคนได้เป็นปีเลย ทางฝั่งบัดดี้เนี่ยก็สำรวจมาเรื่อยๆและได้เจอกับระเบิดไดนาไมต์เขาเนี่ยไม่ได้สนใจแล้วก็โยนมันทิ้งไปครับ แอนดี้ก็ได้ถามมานะว่าเซอรี่เนี่ยจะเอาถั่วพวกนี้ออกไปได้ยังไง เซอรี่ก็บอกว่าพวกเราจะขุดอุโมงค์เอา แอนที่ได้ยินเนี่ยก็บอกว่าแผนเนี่ยมันบรรเจิดมาก และเธอจะกลับไปบอกกับทุกคนว่าพวกเราเนี่ยเจออาหารชุดใหญ่ เธอได้บอกกับเซอรี่ว่าเซอรี่จะกลับไปด้วยก็ได้นะ เซอรี่อาจจะเป็นฮีโร่เลยก็ได้ แต่เซอรี่ก็ปฏิเสธ และได้สั่งให้บัตเนี่ยแอบสะกดรอยตามแอนไปครับ ในคืนนั้นบัตเนี่ยก็แอบมาส่องพวกสัตว์ในสวน และก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่แอนดี้เนี่ยไปต่อรองกับเซอรี่ครับ และแรคคูนก็ได้แบ่งหน้าที่งานให้บรูเซอร์ แอนดี้ ตุน ไปขุดอุโมงค์นำถั่วออกมา และงานนี้ตุ่นเป็นหัวหน้าครับ และไม่เพียงเท่านั้นแรคคูนบอกว่าเขาเนี่ยไม่ไว้ใจเซอรี่ เขาได้บอกกับทุกคนว่าพวกเราจะขนถั่วมาให้หมด และไม่ต้องทำตามสัญญาที่เซอรี่บอก และก็ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะทำแบบนั้นด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับแอนที่เธอไม่ได้คิดแบบนั้นนะ และรุ่งเช้าวันต่อมาพวกแก๊งของแรคคูนและเซอรี่เนี่ยก็ได้มาเจอกันครับ เซอรี่บอกว่าเขาเนี่ยสำรวจที่นี่มาหมดแล้ว รู้ทุกรูขุมขน เพราะฉะนั้นถ้าจะวางแผนปล้นกันเนี่ยต้องมีเขา ทางฝั่งพวกจอห์นนี่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าแผนปล้นธนาคารเนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วเหมือนกัน ระหว่างที่พวกเขากำลังวางแผนปล้นธนาคารอยู่นั้น ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเจ้าพวกกระรอกเนี่ยก็วางแผนเพื่อจะปล้นถั่วเหมือนกันครับ พวกของแอนดี้เนี่ยก็ได้ขุดรูตามที่เซอรี่บอก ทั้งที่ไม่รู้เลยว่าเซอรี่เนี่ยก็คิดไม่ซื่อเหมือนกัน ระหว่างที่กำลังขุดอยู่นั้นเซอรี่เนี่ยได้แอบไปเก็บถั่วข้างในแล้ว ทางฝั่งพวกที่ขุดกันอยู่เนี่ยก็ขุดมาจนที่ว่าอิฐเนี่ยมันจะหลุดออกมาแล้วนะครับ แต่อิฐมันไปสะกิดกับจอบทำให้เกิดเป็นสะเก็ดไฟ และมีไดนาไมต์อยู่ใกล้ๆด้วยนะ และก็เป็นอย่างที่คาดเลยครับ บัดดี้ได้แอบเข้ามาก่อนหน้า และได้พบว่าไดนาไมต์นั่นน่ะ มันได้จุดขึ้นมาแล้ว บัดได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเซอรี่ และเซอรี่เนี่ยก็ทำสำเร็จ เขาเนี่ยได้โยนไดนาไมต์ไปไกลๆครับ แต่ซูด็อกแสนเชื่องอย่างพรีเซตเนี่ยก็คาบมาคืนเฉยเลยนะ และก็เป็นอย่างที่คาดไดนาไมต์ดังกล่าวเนี่ยมันระเบิดครับ แต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะ แต่ความซวยมันตกอยู่ที่พรีเชียสนี่แหละครับ เพราะอีกไม่นานพวกเจ้านายเนี่ยจะเดินเข้ามา และต้องโทษว่าพรีเชียสเนี่ยเป็นคนทำแน่นอน พอพวกเจ้านายเดินลงมาเนี่ยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น และก็ได้พบว่าพรีเชียสเนี่ยคาบเซอรี่อยู่ครับ ตามแผนเลยนะ ความผิดเลยไปอยู่ที่เซอรี่กระรอกที่พยายามจะจุดระเบิดนั่นเองครับ หลังจากนั้นพวกลูกกระจอกทั้งสองเนี่ยก็ได้มาอุดรูที่ขุดไว้ และเซอรี่เนี่ยก็ถูกนำมาทิ้งที่ถังขยะ และดูเหมือนว่าเซอรี่เนี่ยเขาจะมีแผนใหม่ ก็คือถังขยะที่เอามาทิ้งเนี่ยมีรูด้านใต้ เราจะขุดรูใหม่ขึ้นมา และเอาถั่วออกมาจนได้ครับ ระหว่างที่ขุดอยู่นั้นแอนดี้เนี่ยได้เข้ามาสารภาพว่าแรคคูนเนี่ยคิดไม่ซื่อกับเซอรี่ครับ มาทำให้แอนดี้และเซอรี่เนี่ยแตกหักกันเลยนะ แอนดี้และพรรคพวกได้เอาถั่วจำนวนหนึ่งมาแบ่งให้กับสัตว์ในสวน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแรคคูนจะไม่พอใจเท่าไหร่ครับ ตุนได้บอกกับแรคคูนว่าไอ้เจ้าเซอรี่เนี่ยมันก็ใช้ได้เลยนะ ไม่แน่ว่ามันอาจจะช่วยเราจริงๆก็ได้ แรคคูนก็บอกว่าถ้าไอ้เจ้าเซอรี่เนี่ยมาคิดจะช่วยจริงๆ วันนั้นเนี่ยถั่วก็คงตกเป็นสายฝนเลยแหละ ดูเหมือนว่าแรคคูนเนี่ยจะไม่ใช่แรคคูนแก่แสนดีอย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันหรอกครับ ทางฝั่งของเซอรี่ที่กำลังนั่งห้อยอยู่นั้นก็ได้เจอกับเกรสันที่เขาเนี่ยหน้าตื่นมาเลย เขาเนี่ยยังตกใจกับหนูขี้เรื้อนไม่หายนะครับ เขาถึงกับขั้นร้องไห้ แต่พอเซอรี่ได้แตะน้ำเนี่ยเขาก็คิดอะไรบางอย่าง และก็ได้ไปเช็คกับไอ้พวกที่เขาขุดกันอยู่ และได้พบว่าไอ้ตุ่นเนี่ยมันเอาน้ำมาปล่อยในรู เป็นอย่างที่เซอรี่คาดไว้ว่าไอ้เจ้าแรคคูนน่ะมันต้องวางแผนอะไรบางอย่างทำให้เขาเนี่ยดูเป็นคนผิดอีกแล้ว และแล้วไอ้พวกที่ขุดทั้งสองเนี่ยก็จมน้ำจนสลบไป และน้ำเนี่ยก็ทะลักที่ห้องใต้ดินเลยครับ เซอรี่ได้บอกให้พรีเชียสเนี่ยรีบไปปิดน้ำและเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปในร้าน เขาจะไปช่วยพวกที่ขุดทั้งสอง เขายังถามกับตัวเองเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ และแล้วเซอรี่เนี่ยก็สามารถช่วยทั้งสองได้ และยังสามารถจับตุนได้เค้นความจริงจากตุนได้ด้วยครับ ตุนบอกว่าสาเหตุที่เขาทำแบบนี้ เพราะว่าแรคคูนเนี่ยไม่ต้องการให้ขโมยถั่วได้ครับ แรคคูนคิดว่าการที่มีอาหารน้อยทำให้สามารถควบคุมสัตว์ได้มาก เซอรี่เนี่ยจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคน ตุนก็บอกว่าจะมีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อหัวขโมยอย่างนายหรอก เซอรี่ได้เอาเรื่องนี้มาบอกกับคนในกลุ่มครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อเลยนะ แม้กระทั่งแอนดี้เนี่ยก็ไม่ได้เชื่อเลยครับ แอนดี้เลยถามกับบัตว่านายเห็นอะไรหรือเปล่า เซอรี่ก็บอกว่าบัตน่ะทำอะไรไม่ได้หรอก เขาน่ะมันไร้ประโยชน์ เซอรี่พูดไปแบบนั้นเพราะความอารมณ์เสียของเขาทำให้บัตเนี่ยรู้สึกเสียใจทันทีเลยครับ ในตอนนี้เซอรี่ก็ตัวคนเดียวแล้ว และเขาก็จะเข้ามาขนถั่ว แต่ก็ดันโดนจับจนได้ครับ ทางฝั่งของลาน่าก็ได้เจอว่าจอห์นนี่เนี่ยกำลังจะปล้นธนาคารอีกครั้ง เธอก็ไม่พอใจครับ จอห์นนี่ก็ได้บอกว่านี่จะเป็นงานสุดท้ายของฉันแล้ว ฉันขอโทษนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยจอห์นนี่เนี่ยถูกเรียกว่าคิงนะครับ ลาน่าไม่สามารถห้ามจอห์นนี่ได้ เธอจึงจูงหมาของเธอออกไป และก่อนจะไปยังได้ปล่อยเซอรี่อีกด้วย ทางฝั่งพวกลูกกระจอกเนี่ยก็ขุดอุโมงค์กันมาเรื่อยๆ จนพบว่ามีตู้เซฟธนาคารที่เก็บเงินอยู่ด้านบนหัวพวกเขาแล้ว หลังจากที่เซอรี่ออกมาได้เขาก็ถูกจับโดยแก๊งหนูขี้เรือน และก็ได้พบว่าแก๊งหนูขี้เรือนนี่แหละ มีแรคคูนเป็นคนบงการเบื้องหลัง และแล้วพวกจอห์นนี่เนี่ยก็ได้ระเบิดเพื่อที่จะปล้นธนาคารครับ มันทำให้เซอรี่เนี่ยหลุดออกมา และกำลังจะไปบอกพวกแอนดี้ครับ มันเลยไปฉากไล่ล่าระหว่างการปล้นธนาคาร บทสรุปแล้วเซอรี่เนี่ยทำสำเร็จครับ เขาได้เอาเรื่องที่ว่าไปบอกกับเกรสัน แต่เกรสันพี่แกก็ตื่นกลัวเกินครับ วิ่งหนีไปก่อนนะ พวกแอนดี้เนี่ยได้หนีขึ้นมา และก็ได้เจอกับแรคคูน แอนดี้บอกว่าเซอรี่เนี่ยบอกว่าแรคคูนเนี่ยเป็นคนปล่อยน้ำ แต่แรคคูนก็แก้ต่างให้ตัวเองจนทุกคนเนี่ยหลงเชื่ออีกแล้ว แรคคูนได้สั่งให้พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยกลับไปที่สวนเพื่อจะเอาคนมาสมทบ ส่วนพวกตัวเล็กๆอย่างแอนดี้เนี่ยก็ถูกล่อขึ้นไปบนรถ และเขาก็ปิดประตูอัดหน้าเลยครับ แต่ก็ยังโชคดีที่เซอรี่และเกรสันเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วย พวกเขาทั้งสองเนี่ยต้องหาทางที่จะเอาพวกแอนดี้ออกมาจากรถให้ได้ก่อน แต่ไม่ทันไรแรคคูนเนี่ยก็ตามมาอีกแล้วครับ ทางฝั่งลูกกระจอกสองคนในรถเนี่ยก็ดีใจแล้วนั้นที่จะรวย แต่พอไปเปิดประตูด้านหลังเนี่ยพบว่าจากที่มันต้องเป็นเงินเนี่ยมันกลายเป็นถั่วเฉยเลยครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยก็โดนหลอกเหมือนกันนะ พวกเขาที่รู้ตัวเนี่ยเลยรีบขี่รถตามจอห์นนี่ไปทันที และลืมบอกไปเลยนะครับว่าแรคคูนเนี่ยอยู่บนรถของจอห์นนี่นะ ซึ่งรถบรรทุก2คันที่วิ่งด้วยความเร็วเนี่ยวิ่งผ่านหน้าร้านโดนัทที่มีตำรวจอยู่เป็นกรมเนี่ยตำรวจก็คงต้องสงสัยและขี่รถตามมาแหละครับ ทางฝั่งเซอรี่เนี่ยก็สามารถช่วยพวกแอนดี้จนได้ แต่แรคคูนเนี่ยก็มาจับตัวเซอรี่ไว้ และจะโยนเซอรี่ออกไปนอกรถครับ แต่เกรสันก็เข้ามาช่วยอะนะ และเกรสันเนี่ยก็ได้บอกความจริงกับทุกคน ว่าเซอรี่ที่แท้จริงแล้วเนี่ยคือฮีโร่ ตัวร้ายมันคือนายต่างหากแรคคูน ไม่เพียงเท่านั้นตุ่นที่ได้แอบเกาะรถมาเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนอีกครับ ว่าแรคคูนนี่แหละตัวร้ายของแท้เลย และทุกคนในตอนนี้ก็ไม่เชื่ออะไรในตัวแรคคูนอีกแล้วครับ แรคคูนได้โยนเซอรี่ลงไป แต่ก็โชคดีที่เซอรี่เนี่ยพกถุงถั่วเอามารองรับตัวได้ ทางฝั่งพวกจอห์นนี่ที่หนีตำรวจกันมานะครับตำรวจก็มาดักหน้า แถมตำรวจยังตามมาติดๆแล้ว รถก็เลยเบรกกระทันหันทำให้แอนดี้เธอสลบไป แต่เซอรี่ก็ได้เข้ามาช่วยครับ เพราะว่าเซอรี่เนี่ยติดรถตำรวจมานะ จอห์นนี่ที่เห็นว่าไม่มีทางรอดแล้วแหละ ก็เลยสั่งให้ด็อกเกิลเนี่ยเอารถที่มีไดนาไมต์วิ่งเข้าชนตำรวจเลยด็อกเกิลก็จัดการให้ตามนั้น แต่ก็มีตำรวจนายหนึ่งเนี่ยยิงล้อรถครับทำให้รถเนี่ยมันจะตกสะพานไปนะ และแล้วเซอรี่และแอนดี้เนี่ยก็ตกมาที่หน้าผา แรคคูนก็จะตกครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็จับเซอรี่ไว้ ทุกคนก็พยายามช่วยเซอรี่นะ แต่เซอรี่เนี่ยเขาก็เสียสละตัวเอง ยอมทิ้งทุกอย่าง และตกไปพร้อมกับแรคคูนเลยครับ แต่ก่อนที่เขาจะปล่อยมือเซอรี่ได้บอกกับบัดดี้ว่าบัดดี้เนี่ยทำดีมากๆนะ นายคือเพื่อนสนิทของฉัน และเขาก็ปล่อยมือเลยครับ พวกของแอนดี้ได้ลอยมาตามกระแสน้ำเรื่อยๆ และก็ได้ไปเจอกับสวนของพวกเขา และถั่วที่ลอยตามน้ำมาเนี่ยก็ได้ไปโดนกังหันทำให้ถั่วเนี่ยตกลงมาเหมือนกับฝนเลยแหละครับ และในท้ายที่สุดแล้วพวกจอนนี่เนี่ยถูกจับหมด แต่ที่โชคร้ายก็คือบัดดี้เนี่ยเสียเพื่อนรักของเขาไป และก็ดูเหมือนว่าพริเชียสเนี่ยจะเจออะไรบางอย่าง และได้เรียกบัดดี้ให้มาดูด้วยครับแอดดี้เธอก็ได้เข้ามาดูด้วย แล้วก็พบว่ามันเป็นศพของเซอรี่ แต่เซอรี่ก็ยังไม่ตายทำให้ทุกคนเนี่ยดีใจมากๆครับ ซึ่งแอนดี้เนี่ยก็จะพาเซอรี่ไปหาทุกคน และบอกความจริงกับทุกคนครับ เซอรี่บอกว่าเขาไม่ต้องการแบบนั้นหรอก ทุกคนในทีมเนี่ยช่วยกันต่างหากเล่า ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะ และเซอรี่และบัตเนี่ยก็ได้จากไปครับ เป็นคู่หูดูโอที่ปิดทองหลังพระจริง ๆ เลยนะ และนี่คือ The Nut Job หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆสามารถกดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กับการสปอย The Nut Job ภารกิจหม่ำถั่วป่วนเมือง ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ